ก็คลิปในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับการอัปเดตแนวโน้มของตลาดคริปโตนะครับก็จะเป็นเหรียญอย่าง BTC นะครับ ETH OP ZIL แล้วก็ Gala เอง ก็จะเป็นการอัปเดตแบบค่าเงิน USDT นะครับแล้วก็ค่าเงินบาทนะก็ฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันนะหลังจากที่ Bitcoin เนี่ยก็มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับเนื่องจากข่าวของสงครามนะครับที่มีการรับบริจาคจาก crypto currency นะครับก็เลยทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีข่าวของ spot Bitcoin นะครับก็เลยทำให้ Bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็ดันเหรียญอื่นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นตามเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยตลาดคริปโตเนี่ยมีโอกาสจะเป็นในรูปแบบใดได้บ้างนะครับ แน่นอนครับว่าเวลามันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันจะ sell สวนไม่ได้นะครับเพราะว่า เราไม่รู้เลยว่ามันจะขึ้นถึงไหนนะครับจริงๆมันก็มีจุดอยู่นะ ใน time frame สัปดาห์นะครับตอนนี้เนี่ยมันขึ้นมาอยู่บริเวณโซนของแนวต้านนะครับ แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะขึ้นมาแรงขนาดนี้ นะครับมันอยู่บริเวณโซนแนวต้านนะครับเป็นโซน sell นั่นแหละแต่ว่า มันยังไม่เสียโครงสร้างในการขึ้นนะครับ โครงสร้างในการขึ้นของมันตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะย่อแล้วขึ้นต่อนะ มันมีโซนนี้อีกนะครับ โซนนี้เนี่ยก็ หลายๆคนน่าจะรอ buy นะครับก็คือโซน 33,300 นะครับถ้าใครได้แบบติดรถไปเนี่ยก็สามารถ buy ตรงนี้ได้แต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ย มันอาจจะเสี่ยงเกินไปนะครับถ้าเรากลัวว่ามันจะเสี่ยงเกินไปเนี่ยเรายังไม่ต้อง buy ก็ได้นะครับรอลงมันย่อไปมากกว่านี้ก่อนก็ดีเหมือนกัน นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดแรกเลยที่ถ้าตลาดย่อเนี่ยมีโอกาสย่อถึงนี้นะครับถ้าไม่หลุด low นี้นะครับ ถ้าไม่ลงต่ำกว่า 32,500 เนี่ยตลาดยังเป็น uptrend อยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่มีการเสียโครงสร้างนะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีการปรับตัวย่อลงนะครับแล้วหลุดต่ำกว่า 32,500 นะครับตลาดจะมีการ break swing low นี้นะครับหรือว่าเกิดการ CHoCH นั่นเองเพราะเกิดการ CHoCH นะครับตลาดเนี่ยจะไม่ทะลุ high นะครับมีโอกาสจะไม่ทะลุมากกว่านะครับมันสามารถทะลุได้นั่นแหละแต่ว่าแค่มันมีโอกาสที่มันจะไม่ทะลุนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นมาแล้วโดน sell ลงนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะ sell นะครับก็รอมันเสียโครงสร้างนะครับใครจะงัด buy นะครับก็ประมาณ 33,300 นะครับก็งัดได้ นะครับงัดเสร็จแล้วเนี่ยตั้ง SL ต่ำกว่า swing low แรกนะครับประมาณนี้ประมาณ 32,300 นะครับตั้ง SL ไว้ นะเพราะว่าถ้ามันลงมาเนี่ยมันอาจจะลงแรงก็ได้ แต่ว่าสงครามยังไม่จบนี่มีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อเหมือนกันนะ อ่ะประมาณนี้นะครับกับตัวของ Bitcoin เนาะเราไปดูใน time frame สัก4ชั่วโมงแล้วกัน time frame 4ชั่วโมงนะครับแนวโซนรับอีกโซนหนึ่งที่ผมชื่นชอบก็จะเป็นโซนเนี้ยฮะ ประมาณ 30,700 นะครับแนวนี้เนี่ยจะเป็นแนวของ order block นะครับใน time frame 4ชั่วโมงนะครับก็คือจุดนี้เองนะครับจุดที่เคย sell ไว้นะครับ ตลาดพุ่งดีนะผมกันหน้าไม้ถ้าไม่กันหน้าไม้นี่ โดนลากเลยเนี่ย นี่ครับก็นั่นแหละครับมันเป็นข้อดีของการตั้ง SL เนาะแต่ว่าใครที่แบบพอร์ตใหญ่ๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องตั้งใช่ไหม ประมาณนี้ ผมไปดู ไม่เอาดีกว่าครับข้ามเรื่องไปโอเคประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับกับตัวของ Bitcoin เนาะวันนี้ก็น่าจะต้องลองงัด buy นั่นแหละนะครับถ้าจะ sell สวนเนี่ยมัน ไม่คุ้มนะครับมันยังไม่เสียโครงสร้างเนาะก็ลองงัด buy นะครับ ต่อไปนะครับ BTC THB BTC THB นะครับมีโซน order block อยู่โซนนี้นะครับ ใน time frame 4ชั่วโมงเนาะเอา ของเงินบาทก็ไปสักประมาณนี้แล้วกันนะครับ 1,118,500 นะครับเป็นโซนเงินบาทของ Bitcoin เนาะ ต่อไปนะครับตัวของ ETH ETH นะครับก็มีการทะลุขึ้นมานะครับ ETH เนี่ยยังสามารถมองเป็นโครงสร้างอื่นได้อยู่นะ แรงมันเหลือมากเลยเนี่ย1วันนะครับ1วันติดแท่งนี้อยู่เนาะ ตัวของ ETH นะครับมันก็อยู่โซน sell นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการทะลุขึ้นไปนะครับสามารถมองที่โซน QM ตรงโซนนี้ได้ แต่ว่าตัว Bitcoin มันก็อยู่ที่โซน sell เหมือนกันนะ อ่ะโซนนี้นะครับ โซน sell มันอยู่ในโซนพรีเมียมหรือ discount เนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในโซนที่ sell ได้แล้วนะครับเนื่องจากตลาดมัน CHoCH ลงมาเนาะใน time frame ใหญ่นะครับมันมีการ CHoCH บริเวณโซนนี้นะครับ ตลาดมันเป็น down นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในโซน Fibo 0.618 นะครับเป็นแนว Fibo ที่มีโอกาสในการกลับตัวสูงมาก มีโอกาสครับที่ ETH เนี่ยจะมีการปรับตัวย่อลงมาก่อนนะครับ test แถว 1,730 มีโอกาสเหมือนกันนะครับถ้าใครถือ sell ETH อยู่เนี่ยก็น่าลุ้นครับลุ้นให้มันปรับตัวย่อลงแต่ว่าใครนะครับที่จะรอ buy นะครับ buy โซนนี้ 1750 นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโซนจาก แนวต้านเก่าคุณผู้ชมเห็นไหม นะครับแนวต้านเก่าเนาะหลังจากที่มันทะลุแนวต้านนะครับมันจะมีการ rebound นะครับ rebound แล้วมีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อถ้ามันไม่ขึ้นต่อนะครับตั้ง SL ที่ต่ำกว่าสวิงนี้นะครับมันก็จะ เสียน้อยนะครับแต่ว่าถ้าได้เนี่ยก็ได้มากนะครับประมาณนี้คุณผู้ชม กับตัว ETH นะครับ time frame 4ชั่วโมง ตั้ง SL ต่ำกว่า swing low นี้ก็ได้นะครับ ป้องกันการกระชากลงมาด้านล่างเนาะ บางทีมันอาจจะกระชากลงมาแบบนี้นะครับแล้วค่อยขึ้นต่อ นะครับให้แตะ trend line ก่อนก็ประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับกับแนวรับ 1750 เนาะ ต่อไปนะครับตัวของ ETH THB นะครับ ETH THB ก็ กราฟมันวิ่งเท่ากันไหมเนี่ย นั่นแหละประเด็นนะครับกราฟวิ่งไม่เท่ากัน ของ THB นี้ต้องเอาโซนไหนวะเนี่ย ประเด็นนะครับเดี๋ยวผมขอดูของ USD ก่อนนะครับ ก็แนว Fibo 0.38 ETH THB ของเงินบาทก็จะเอาแนว Fibo 0.38 แล้วกันนะครับ ให้มันใกล้เคียงไว้ อ่ะก็จะเป็นแนวของ 62,000 นะครับ เนื่องจากเรื่องของเงินเฟ้อด้วยนะครับ ตัวเลขเนี่ยอาจจะมีการผันเปลี่ยนนะครับ ก็ดูตัวของ USDT เป็นหลักนะครับ ใครที่มี Trading View นะครับ ก็ลองเช็คของ ตัว USDT นะครับ ถ้า USDT เนี่ยมันถึงแล้วเนี่ย เราก็สามารถ buy ตัวของ เงินบาทได้นะครับ ต่อไปนะครับตัว OP USDT OP USDT นะครับ หลังจากเกิดการ CHoCH ก็ยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ใช้ Fibo ตีย้อนกลับมา ตอนนี้นะครับขึ้นมานะครับ แต่ที่แนว Fibo 0.24 นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่แนว 2.618 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงค้างขึ้นได้อยู่นะ ยังมองว่าสามารถขึ้นไปแถว 1.469 ได้นะครับ แต่ว่าทะลุแรงมากเลยเนี่ย ข่าวเดียวนะครับ ขึ้นกันแรงมากอ่ะ ก็ถึงแนวต้านนะครับ ก็เลยมีแรงเทขายเข้ามานะครับ ก็รอเสียทรงนะครับ ใครจะ sell ก็รอเสียทรง time frame M15 ยังไม่เสียทรงผู้ชมนะครับ รอมันหลุด low เนี้ย นะครับ หลุด low นี้น่า sell มากนะครับ ถ้าหลุด low นี้เนี่ยสามารถ sell ได้แล้วนะครับ มันจะเกิดเป็นโซน QM ละ นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะกลายเป็น QM แทน นะครับ ต้องให้ต่ำกว่า 1.372 ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถ sell ได้ ถ้าไม่ต่ำกว่า 1.372 เนี่ย มันยังคงเป็น up อยู่เหมือนเดิมนะครับ ใน time frame ย่อยเนาะ ถ้าใครแบบอยากจะ sell ส่วนเทรดนะครับ ก็ต้องรอให้มันมีการเบรกแนว 1.372 ก่อนนะครับ ถ้าเราจะรับนะครับฝั่งของ USDT ถ้าจะรับนะครับ มันก็ step เดิมคุณผู้ชมนะครับ จากแนวรับในจากแนวต้านนะครับ มันก็กลายเป็นแนวรับ เพราะฉะนั้นนะครับ จุดที่น่า buy ก็จะเป็นจุดแรกก็จะจุดนี้ 1.343 นะครับ ก็จะเป็นแนว buy ของ spot นะครับ แนวแรกเนาะ แล้วก็ไปรอชุดถัดไปเลยก็คือด้านล่างเลย นะครับ supply นี่ 1.260 นะครับ นี่ก็เป็นอีกไม้หนึ่งของฝั่ง spot นะครับ ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับ OPTHB OPTHB นะครับ เราก็จะเอาแนวนี้แล้วกันนะ แนวนี้แนวที่1นะครับ แล้วก็ มีโซนนี้แนวที่2อ่ะ 48.52 กับ 46.38 นะครับ ถ้ามันใกล้เกินไปนะครับคุณผู้ชมไม่ชอบก็ไปเล่นแนว 2 ได้นะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมนะ กับตัวของ OPTHB นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวของ ZIL USDT ZIL USDT นะครับ ตอนนี้เนี่ยวิ่งในตัวรูปแบบของ Ultimate นะครับ ก็มองว่าเป็น Ultimate Bat นะฮะ 1.3 ก็เป็นโซนที่ sell ได้เหมือนกันนะครับ กับตัวของ ZIL แต่ว่าถ้ารอแบบ confirm นะ ถ้ารอ confirm คุณผู้ชมต้องรอให้มันมีการเบรกนะครับ รอมันหลุด low เนี่ย ตอนนี้มันยังไม่หลุด low เลย รอให้มันวิ่งลงมาหลุด low ก่อนนะครับ หลุด low แล้วเนี่ย ก็ค่อย sell นะครับ แล้วก็ตั้ง SL เหนือ swing high มันจะเป็น SL ที่ใกล้มากนะครับ ปุ๊บเนี่ย ถ้ามาหลุดคุณผู้ชมรอมันดีดตัวกลับขึ้นมาคุณผู้ชมก็ sell นะครับ เราตั้ง SL ไว้เหนือ high แค่นี้คุณผู้ชมนะครับ จุดในการ เสียเนี่ยมันเสียน้อยมากนะครับ มันเสียประมาณ1นะครับ ได้ประมาณ3ประมาณ4เลยนะครับ ถ้าใครที่แบบอยากจะลอง sell ลงดูนะครับ ก็อย่าลืมให้มันหลุด low ก่อนนะครับ แล้วก็ตั้ง SL ไว้เหนือ high นะครับ ต่อไปนะครับ ZIL THB ZIL THB 1 วัน ZIL THB 1 วัน เห็นแนวแรกอยู่นะครับ เป็นโซนนี้เลย นะครับ order block ชุดนี้เนาะ 0.631 นะครับ ชุดแรกนะครับ แล้วก็มีชุด 2 ก็คือ order block ตรงแท่งนี้นะ 0.6063 นะครับ ห่างกันประมาณ 0.03 นะ ประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับ กับตัวของ ZIL นะครับ ก็แบ่งในการเข้าออเดอร์ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับตัวของ gala นะครับ หลังจาก gala เกิดการ CHoCH นะครับ gala ก็มีการดีดตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ยังคงค้างขึ้นอยู่เหมือนเดิม นะครับ ถ้าใครอยากจะ buy gala ชุดที่น่าสนใจของ gala ก็คือชุดนี้ ถ้าไม่หลุดนะครับ ขึ้นต่อนะ ถ้าหลุดก็ลงครับ แนวนี้ฮะ 0.01409 นะครับ ถ้าต่ำกว่าแนวนี้นะครับ gala ลงต่อนะ ถ้าต่ำกว่า 0.01374 นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการย่อลงมาเนี่ยปุ๊บ แตะแถวๆอยู่โซนนี้แหละนะครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นต่อ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุดนะครับ หลุดลงมาเนี่ย คนจะตั้ง SL แล้วนะครับ ถ้าหลุดลงมานะครับ คนจะมองว่าถ้าขึ้นไปเนี่ยจะ sell แล้ว ประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับ เราก็ยอมแพ้ในจุดที่มันใกล้ที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นได้ต่อนะ เพราะมันยังคงค้างขึ้นอยู่ นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวของ Gala THB ครับ Gala THB โอ้โห Gala THB อะไรวะเนี่ย โซนที่น่าสนใจแล้วกันนะ ผมเลือกโซนที่น่าสนใจให้นะครับ ผมมอง 0.50 แล้วกันนะครับ ที่ผมชอบนะ ปึ๊บ แล้วก็อีกโซนนึงเอาเป็นโซนนี้แล้วกัน 0.47 นะครับ ลองโซนนี้นะครับ โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนของ QM นี่ครับด้านล่างถ้าใครที่แบบอยากรอก็รอประมาณ 0.47 นะครับ แต่ว่าใครที่ขี้เกียจรอก็ประมาณ 0.50 นะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกัน โอเค จบแล้วครับคลิปนี้นะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ วันนี้